ให้เยอะมาก ส่วนมากเขาสั่งอะไรอะคะ
ก็พื้นๆก็มาม่ายำมาม่ารวมมาม่ารวมเส้นรวมมิตรรวมมิตรก็ไม่ใส่เส้น หรือนางรม ยำปูม้า
เอาหอยนางรมเพิ่ม
เอาเป็นทรงเครื่องอะ
มันมีแบบไหนบ้างแบบยำ
แบบยำเลย
เอาเอายำเลยดีกว่า ได้กำไรไหมคะ ได้อยู่ใช่ไหมขายจำนวนเยอะเอาใช่ไหม
ได้ครับเอานิดเดียว
mass มากใน TikTok หนูดูมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วแล้วแบบอืมร้านอยู่ตรงไหนวะ เยอะมาก คือแบบถ้าซื้อร้านปกติร้อยหนึ่งก็ไม่ถึงขนาด
ใช่นั่นแหละผมก็เคยกินยำตาม
หนึ่งส่วนสิบ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ทั่วๆไป ใช่ ผมก็เลยว่าโอ้ยทำไมได้แค่นี้ทำไม
ใช่โอ้โหเยอะหนักมาก
ทำไมน้อย
หนักมากเป็นกิโลได้มั้งอ่ะ
กว่า
ใช่ไหมพี่แบบมือหนักมาก